อย่าลืมว่าโลกใบนี้ คือห้องเรียน ที่พวกเราทุกคน กำลังสอบ และบททดสอบครั้งแรกครั้งเล่า คือบททดสอบที่เรากำลัง เรียนรู้ที่จะผ่านจากความผิดพลาด หรือผ่านจาก จากประสบการณ์ที่มันวกวน จากประสบการณ์ที่มันซ้ำแล้วซ้ำอีก ของการ เรียนรู้ในโลกใบเก่า วันนี้เราจะรู้เท่าทันความจริงและเราจะใช้ชีวิตออกจากกับดัก ออกจากบทเรียนเก่า และเข้าสู่ ความจริงที่เหนือกว่า ความจริงที่เราจะได้เข้าถึงแก่นแท้ของชีวิต ความจริงที่เราจะไม่มัวเสียเวลา อยู่กับสมมุติและความจอมปลอม ความจริงที่เราจะเอาชนะ ความอ่อนแอ หรือความหวาดกลัวในหัวใจของเรา ความจริงที่เราจะออกจากความดิ้นรน หรือความรุ่นร้อน ที่เราจะเป็นอิสระจากโลกภายนอก เพื่อเข้าถึงแสงสว่างของโลกภายในของเรา และนี่คือความรู้สึก ที่ผมกำลังสัมผัสกับอานุภาพอันมหัศจรรย์ ของโลกยุคใหม่ New Normal ที่เรากำลังจะค้นพบ ศักยภาพและพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราเอง มันคือการค้นพบ หัวใจ ที่เต็มไปด้วยสติปัญญา มันคือความรู้สึก ที่เรากำลังเข้าถึงความได้รักของจิตใต้สำนึก และหัวใจ ที่ยิ่งใหญ่ของเรา เราจะใช้ชีวิตทุกลมหายใจ เพื่อเนรมิต และสร้างสรรค์ สิ่งที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา และโลกใบนี้ อย่าง ง่ายดาย เริ่มต้นที่ ความรู้สึก เริ่มต้นที่หัวใจของเราเพื่อเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตของเรา และโลกใบนี้ ไปตลอดกาล